เนื่องในวโรกาสมหามิ่งมงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชเวียนมาบรรจบครบอีกวาระหนึ่ง เพื่อเป็นการถวายราชสดุดีและรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชที่พระองค์ทรงอุทิศพระวรกายทรงงานหนักยิ่งทั่วทั้งแผ่นดินเพื่อให้พสกนิกรชาวไทยของพระองค์อยู่ดีมีสุขทรงมีพระราชดำริก่อเกิดโครงการมากมายเพื่อช่วยให้ประชาชนชาวไทยพ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจและสรรพทุกข์ภัยทั้งปวง ในวโรกาสอันสำคัญยิ่งนี้พสกนิกรชาวจังหวัดนครสวรรค์ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคลและวอนขออำนาจแห่งองค์เทพไทยทวยพรหมและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกแห่งหนได้โปรดบันดาลดลให้องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานด้วยวิพิธทัศนาอันเปี่ยมความหมายล้ำค่ายิ่งในชุดน้ำพระทัยดังสายฝนหลั่งรินถวายราชสดุดีองค์ภูมินทร์พ่อแห่งแผ่นดินของปวงชนชาวไทย อำนวยการแสดงโดยดร.จิน วิภาตกลัดอธิการบดีมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาอาจารย์ดารัตน์สิริวิริยกุลวิภาตกลัดรองอธิการบดีฝ่ายบริหารอำนวยการฝึกซ้อมโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์อาภรณ์บุญสาธรที่ปรึกษาศูนย์ศิลปะวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาฝึกซ้อมโดยอาจารย์ภาสกรรักกลัดผู้อำนวยการศูนย์ศิลปะวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา นักแสดงนักศึกษาศูนย์ศิลปะวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาและนักแสดงจากชมรมการแสดงวิทยาลัยอาชีวศึกษาวิริยาลัยนครสวรรค์ ขอเชิญทุกท่านรับชมได้ณ บัดนี้
ครั้งอดีตก่อนกาลและสมัย ถิ่นเมืองไทยแสนลำบากยากนักหนา ทั้งภาคเหนือภาคอีสานทุกนานา ภาคใต้ภาคกลางนี้หนา น่าเห็นใจ
แม่เจ้า น้องหนาวขนาดเลยแม่ ขอผ้าห่มสักผืนหื้อน้องได้ก่อเจ้า
โอ้ ลูกฮักของแม่ อดหนาวแหมน้อยน้อลูกน้อ เดี๋ยวก็เจ๊าแล้ว แด่ตอนเจ๊าจะจ้วยหื้อลูกหายหนาว เฮามันเป็นคนป่าคนดอย ยากตุ๊กบ่มีสตังค์จะซื้อผ้าห่มหนาๆไว้ใจ๊ยามฤดูหนาว กอดแม่ไว้แน่นๆเน้อลูกเน้อ ลูกฮักของแม่จะได้หายหนาว
เจ้าแม่
เฮ้ย ทุกข์ใจอีหลี หมู่เฮาสิเฮ็ดจั่งใด ปีนี้ฝนฟ้าก็บ่ตก แล้วพวกเฮาสิเอาน้ำไสเฮ็ดไร่เฮ็ดนา หันไปทางใดก็มีแต่ความแห้งแล้ง น้ำจักหยดก็บ่มี สาธุเทวดาฟ้าดิน จงประทานฝนมาให้พวกเฮาแหน่เถิด สาธุ
ไม่รู้ว่าพี่ๆที่ออกเลหาปลา จะได้ปลากลับมาไหม จะปลอดภัยไหม เป็นห่วงจังเลยนี่ กลัวทั้งโจรใต้ ทั้งมรสุม ยาอัลลอฮ์ คุ้มครองพี่ๆทุกคนด้วยเถิด
พ่อคะ เป็นยังไงบ้าง ทนอีกนิดนะ เดี๋ยวเราจะได้ไปหาหมอแล้วนะคะ
เราจะได้ไปหาหมอหรือลูก หนทางก็ไกล ค่ารักษาเราก็ไม่ค่อยมี ไม่เป็นไร พ่อทนไหว
โถพ่อ สงสารพ่อ สาธุข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกที่ข้าพเจ้าได้นับถือ และองค์ในหลวงของเราจงบันดาลประทานพร ให้มีคนมาช่วยพ่อของข้าพเจ้า และขอให้พ่อได้ไปหาหมอรักษาตัวให้หายด้วยเถิดสาธุ
ทะทรงเป็นสมมุติเทพผู้ยิ่งใหญ่ ทะทรงปัดเป่าภัยดับทุกข์เข็ญ ทะทรงช่วยไทยพ้นทุกข์สุขร่มเย็น ทะทรงเป็นพ่อหลวงแห่งปวงไทย
เราน้อมเกล้าเกสีถวายผู้มีนอบสีรักรันเทิดบังคมผู้บ้านเอาไว้เหลือฟ้า โพทองของชาวไทยอวยพรชัยมหาราชาช่วยกันส่งมาจาขอทรงพระเจริญ โอลมฝนบนฟ้ามาแล้ว เราขอแก้วจะพาพฤกษาสดใส ข้าวรพุทธเจ้าชาวไทย ยกพรไหว้แด่ไทยราชา เราน้อมเกล้าเกสีถวายผู้มีน้อมสีรักรันเทิดบังคมผู้บ้านเอาไว้เหลือฟ้า โพทองของชาวไทยอวยพรชัยให้มหาราชาช่วยกันเปล่งวาจาขอทรงพระเจริญชโยชโยชโย
ลอง ฝนบนฟ้ามาลิว ต้นไม้พลิ้วลูกิ่งใบ เหมือนเธอเอ็นรากคลองทานไป แต่เหล่าไม้ยิ่งกลับงาม พระพรหมท่านบันดาลให้ฝนหลั่ง เพื่อประทังชีวิตไม่สา น้ำทิพย์สาดเป็นสายพรายพลิ้วทิวงาม ทั่วเขตข้ามชุ่มธารา สาดเป็นสายพรายพลิ้วทิวทุ่ง แดดทอรุ้งอารามตา รุ้งเลื่อมลายพรางพรายนับพา ยามเมื่อฝนมาแต่ไกล พระพรหมช่วยอำนวยให้ชื่นช่ำเพื่อจะนำดับความร้อนใจ น้ำฝนหลั่งลงมาจากฟ้าแดนไกล พืชพันธุ์ไม้ชื่นยืนยง สาดเป็นสายพรายพลิ้วทิวทุ่ง แดดทอรุ้งอารามตา รุ้งเลื่อมลายพรางพรายนภา ยามเมื่อฝนมาแต่ไกล พระพรหมช่วยอำนวยให้ชื่นช่ำเพื่อจะนำดับความร้อนใจ น้ำฝนหลั่งลงมาจากฟ้าแดนไกล พืชพันธุ์ไม้ชื่นยืนยง
พระบาทสมเด็จ พระปรมินทร มหา ภูมิพล อดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรี นฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร ภูมินพลังแผ่นดินยอดยิ่งใหญ่ เรื่องพระเดชกระจรไกล เลิศเหลือล้นพ้นพรรณนา ยิ่งใหญ่ในแผ่นดิน พระเป็นปิ่นปวงประชา ยิ่งเอกองค์รามา พระทรง อวตาร ยอดยิ่งใหญ่แผ่นดินไทยสยามทาน ที่พึ่งซึ่งดวงมารเอกโอฬารนิกรไทย ลบนัก ครองพระเกียรติก้องขจรไกล นักกีฬาแบดมินตันเรือใบ นักนิพนธ์นักดนตรี นักประดิษฐ์นักวิทยาศาสตร์ยอดนักปราชญ์ราชกวี เศรษฐกิจนิสิตสี นักธรณีวิทยา นักภูมิประวัติศาสตร์ทรงสามารถแก้ปัญหา ดินน้ำพัฒนาด้วยปัญญาบารมี ทรงทำทศพิธราชกิจประเพณี ปกป้องประชาชี60 ปี ที่ผ่านมา นวมินทร์พระปิ่นราชเสวยราชกลางพรรษา เอกองค์เดียวในโลกาหาไม่มี เปรียบปาน ร้อยใจไทยทั้งชาติบังคมบาทพระครูบาทเป็นสุวรรณบรรณาการอธิษฐานถวายพระพรด้วยอำนาจพระไตรรัตน์เดชกษัตริย์ในการก่อนปวงข้าบาทราษฎรถวายพระพร ทรงพระ เจริญ